มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย True Move กันบ้างนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เป็นตัวตัวที่เป็นโปรเน็ตลับๆนะครับ หรือที่เรียกกันติดปากติดปากใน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 ศัพท์ของร้านมือถือร้านขายซิมก็คือว่าตัวเน็ตใต้ดินนะครับ มันเป็นเน็ตที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มันไม่ใช่เน็ตที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเน็ตใต้ดินตัวนี้มันเป็นตัวเน็ตที่ออกโดยค่ายมือถือนะครับ เป็นโปรเน็ตลับๆเฉพาะมาเฉพาะส่งเสริมการขายที่เป็นร้านค้านั้นๆนะครับ เพื่อให้มีการกระตุ้นยอดขายของร้านค้านั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวเน็ตตัวนี้ก็คือดังที่บอกไปว่ามันเป็นตัวเน็ตที่ลับเฉพาะหายากครับ ไปดูร้านอื่นก็ได้ครับว่ามีโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้หรือไม่นะครับ แต่ที่นี่มีแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับ ว่าคุณผู้ชมจะต้องไปติดต่อที่ไหนบ้างนะครับ เน็ตความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ตัวจริงเสียงจริงกับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ สิบห้า เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน ไม่มีรหัสในการกดนะครับ มีค่าทำ สามร้อย บาท แต่จะต้องติดต่อกับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอก เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ สมัครได้เฉพาะบางเบอร์นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขที่ทางค่าย True Move เขากำหนดเอาไว้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ติดต่อที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ถ้าไปดูใน Facebook Fanpage เนี่ยก็จะดูที่สาขามะนังนะครับ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดค้นหาเลยครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์เว้นวรรคสตูลนะครับ แล้วไปดูที่เป็นสาขามะนังนะครับ มันจะมีหลายสาขานะครับ ดูที่เป็นสาขามะนังนะครับ วันที่บันทึกเทปตอนนี้ก็คืออัปเดตข้อมูลณวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาที่บันทึกเทป สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ หนึ่งสองสองสาม ครับสำหรับการบันทึกเทปในเทปนี้นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับ แพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่หมุนเน็ตไม่ว้าวุ่นคุณผู้ชมสบายใจได้กับการใช้เน็ตที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามถ้าขึ้นด้วยเน็ตไม่อั้นครับ ไม่อั้นตัวจริงเสียงจริงครับ แต่ถ้าเป็นเน็ตจำอ่าที่ถ้าถ้าจะเป็นเน็ตอ่าปริมาณอ่าเน็ตความเร็วเท่านี้แล้วตามด้วย จี บี อันนั้นคือจำกัดครับ แต่อันนี้คือเน็ตไม่อั้นล้วนๆครับ เน็ตจริงๆครับ เน็ตไม่อั้นจริงๆนะครับ สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย การโทรฟรีนั้นโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ระบบไม่ตัดสายอัตโนมัติในกรณีที่มีเงินเหลืออยู่นะครับ กินยาวครับ แต่ถ้าในระบบไม่มีเงินอยู่เลยนะครับ ระบบก็จะตัดสายให้เอง เพราะว่ามันกินต่อไปไม่ได้แล้วครับ ระบบจึงต้องตัดสายอัตโนมัตินะครับ ไม่มีระบบกินเงินต่อติดลบนะครับ เพราะเมื่อก่อนมันมีระบบกินเงินตัดติดลบได้หลายๆ หลายๆบาทเลยแหละนะครับ พอติดลบหลายๆบาทปุ๊บทีนี้หลายๆท่านก็หักซิมทิ้งแล้วไปซื้อเบอร์ใหม่นะครับ ทางค่ายก็ขาดทุนเลยครับทีนี้นะครับ เพราะติดลบกันเยอะๆติดลบกันเป็นร้อยอย่างนี้นะครับ ทีนี้ บอกไปแล้วว่าไม่มีรหัสในการกดนะครับจะต้องติดต่อกับร้านค้าเท่านั้นถ้าคุณผู้ชมเนี่ย ต้องการจะสอบถามดูนะครับไปติดต่อสอบถามดูร้านแถวแถวบ้านท่านก็ได้นะครับว่ามีแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไหมสิบห้าเมกะบิต per สิบห้าเมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายราคาสองร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันนะครับสามสิบวันเต็มๆครับทั้งเน็ตไม่อั้นและก็ทั้งโทรนะครับสามสิบวันเต็มๆครับนานสามสิบวันกันจริงๆนะครับไม่มีรหัสในการกดนะครับแต่จะมีค่าทำอีกสามร้อยบาทสามร้อยบาทสำหรับการติดตามการขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตค่าทำสามร้อยบาทนะครับ ติดต่อที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับดูเพจที่เป็นสาขามานั่งนะครับแล้วก็ โทรศัพท์สอบถามข้อมูลกันก่อนได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด นะครับหรือจะเป็นทาง ไลน์ก็ S A R A W U T C O M P U T E R ไลน์ไม่มีแอดข้างหน้านะครับพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษยาวๆไปเลยครับไปค้นหาใน ไอ ดี นะครับแล้วก็พิมพ์ S A R A W U T C O M P U T E R ไม่มีแอดข้างหน้านะครับแล้วก็ค้นหาแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็พูดคุยกับทางร้านกันได้เลยนะครับ ทีนี้เวลาคุณผู้ชมติดต่อทางร้านแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้คุณผู้ชมนั้นโอนเงินให้กับทางร้านก่อนนะครับแล้วบอกเบอร์ให้กับทางร้านแล้วร้านเขาก็จะให้คุณผู้ชมระบุในช่องบันทึกช่วยจำว่าสมัครเน็ตเบอร์นี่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 นะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับมิจฉาชีพแอบอ้างเอาบัญชีของทางร้านไปใช้ในการหลอกลวงขายสินค้าให้กับคนอื่นๆที่เป็นบุคคลที่สาม สี่ ห้านะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องระบุในช่องบันทึกช่วยจำบันทึกช่วยจำอยู่ตรงไหนนะครับเวลาคุณผู้ชมโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารหรือสแกนจ่ายสินค้าต่างๆเนี่ยระบุจำนวนเงินเสร็จปุ๊บด้านล่างมันจะมีเขียนบอกเอาไว้ว่าบันทึกช่วยจำหรือบางธนาคารจะเขียนว่าบันทึกหรือบางทีธนาคารบางธนาคารจะเขียนว่าช่วยจำนะครับนั่นคือเราสามารถใส่ข้อความลงไปได้นะครับว่าสมัครเน็ตเบอร์นี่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 นะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างหรือผ่อนรถงวดที่เท่าไรจ่ายเงินค่าซื้อมาม่ากี่อนะครับจะได้เป็นบันทึกช่วยจำให้กับเราด้วยเวลาเราไปดูย้อนหลังว่าเอยอดเงิน ห้าสิบบาทนี้จ่ายไปค่าอะไรนะเราก็ไปดูในกดดูปุ๊บในรายละเอียดมันจะมีช่องบันทึกช่วยจำบอกเลยครับจ่ายซื้อมาม่ากี่ห่อก็ว่าไป จ่ายค่าอะไรก็ว่าไปนะครับมันจะมีบันทึกช่วยจำให้เราได้รู้ย้อนหลังได้ดูย้อนหลังว่ายอดเงินนี้จ่ายค่าอะไรไปบ้างนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ผ่านเนี่ยทางร้านเขาก็จะคืนเงินกลับให้กับคุณผู้ชมนะครับโอนเงินมาจากบัญชีไหนโอนเงินกลับคืนสู่บัญชีนั้นนะครับไม่มีการเปลี่ยนเส้นทางของบัญชีเพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับมันจะมีบางบางทีแหละมิจฉาชีพแอบอ้างโอนเงินบอกว่าโอนเงินเข้าบัญชีนี้ให้กับทางร้านแล้วนะครับแต่เวลาถ้าคืนสมมุติว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยให้โอนเงินกลับสู่อีกบัญชีนึงนะครับอันนี้คือมิจฉาชีพแน่นอนครับโอนจากบัญชีกมาแล้วเวลาโอนคืนไปบัญชีงอไอ้เนี้ยมีปัญหาแน่นอนครับมิจฉาชีพแน่นอนครับแอบอ้างแน่นอนแบบนี้นะครับไปหลอกให้คนอื่นโอนเงินมา แล้วเวลาจะโอนเงินคืนเนี่ยไปโอนให้กับบุคคลที่เป็นบุคคลอื่นนะครับ อันนี้สันนิษฐานว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ ถ้าย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าต้องการจะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับข้อมูลบันทึกเทปอัปเดตณวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ยังสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ รหัสในการสมัครไม่มีครับโปรโมชั่นตัวนี้เขาก็จะบอกวิธีการสมัครนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำไง ขั้นตอนที่สองทำไง ขั้นตอนที่สามทำไง ขั้นตอนที่สี่ทำไง ขั้นตอนที่ห้าทำไงนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมจะต้องแคปหน้าจอเพื่อเป็นการยืนยันให้กับทางร้านเขาทราบด้วยว่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จริงๆแล้วโปรโมชั่นตัวเนี้ยนะครับเขาทางร้านเขาสามารถไปเช็คในแอปได้นะครับ ว่าสมัครเสร็จแล้วหรือยังนะครับโปรโมชั่นตัวเนี้ยถ้าคุณผู้ชมบอกว่าสมัครสมัครไม่ได้สมัครอะไรเนี่ยไม่ได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเข้าไปดูในแอปนะครับแล้วใส่เบอร์เข้าไปปุ๊บเขาจะรู้เลยครับว่าเบอร์นี้สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับถ้าคุณผู้ชมจะคิดจะอ่า จะข้อฉ้อโกงร้านเนี่ยไม่มีทางที่จะฉ้อโกงร้านนี้ได้ครับเขากันไว้หมดแล้วครับเขารัดกุมมากครับร้านนี้ครับขอบอกครับร้านนี้รัดกุมมากครับในเรื่องของการโอนเงินในเรื่องของการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับร้านนี้รัดกุมที่สุดครับ นะครับเขารัดกุมตั้งแต่คุณผู้ชมจะโอนเงินแล้วครับเขาบอกให้คุณผู้ชมใส่ในช่องบันทึกช่วยจำคือเขารัดกุมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ นะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยเขาจะเขาจะทำการโอนเงินกลับคืนนะครับและโอนเงินกลับคืนสู่บัญชีเดิมนะครับเขารัดกุมตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับนะครับเขาเข้มงวดมากในเรื่องของการโอนเงินนะครับของบุคคลที่จะติดต่อในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพเล็ดลอดยากแล้วครับตอนนี้ครับนะครับเพราะร้านเขาเคยถูกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับบุคคลที่สามบุคคลมิจฉาชีพเอาบัญชีของทางร้านไปให้บุคคลอื่นในการโอนเงินเข้ามาคนอื่นเนี่ยมิจฉาชีพเอาบัญชีของทางร้านเข้าไปหลอกให้คนอื่นขายสินค้าและโอนเงินเข้ามาแล้วเขาเขาที่โอนเงินคนนู้นที่โอนเงินให้กับมิจฉาชีพอ่ะเขาไม่ได้ระบุในช่องบันทึกช่วยจำไงทีนี้ก็มิจฉาชีพก็เอาสลิปนั้นแหละโอนกลับมาทางร้านนะครับ แล้วก็มาบอกกับทางร้านว่าได้โอนเงินให้กับทางร้านแล้วนะครับ ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหานะครับก็เลยต้องรัดกุมกันนิดหน่อยนะครับรัดกุมกันนิดหน่อยเพื่อ ให้มัน เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ฉะนั้น มิจฉาชีพครับไม่ต้องคิดจะมาหลอกกับทางร้านนี้นะครับมิจฉาชีพฝากมิจฉาชีพครับไม่ต้องหลอกครับคุณหลอกไม่ได้ครับเขารัดกุมไปหมดแล้วครับนะครับถ้าจะติดต่อสมัครโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งของ TrueMove ในระบบเติมเงินครับตามร้านอื่นไม่มีลองไปหาดูก็ได้นะครับมีที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลถ้าต้องการจะติดต่อสมัครครับทาง Facebook Fanpage ก็ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลและไปดูที่เป็นของสาขามานังหรือจะโทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ S A R A W U T C O M P U T E R นะครับ ค่าเน็ตนั้น สิบห้า เมกะบิต per sec ไม่อั้นแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย สองร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน แล้วก็จะมีค่าทำอีก สามร้อย บาท รวมที่ต้องจ่ายกับทางร้านก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาท หรือถ้ามีเงินอยู่แล้ว สองร้อยห้าสิบ ก็โอนค่าทำให้กับทางร้าน สามร้อย บาทแค่นั้นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ